เซ็นทรัลกล้องฟิล์มสวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมากับกล้องรุ่นคุณปู่นะครับ เก่ามากเป็นกล้อง Nikon F นะครับ ซึ่ง ตัวนี้ก็สภาพตามที่เห็นเลยก็ ระบบข้างนอกอะไรดีหมดนะครับแต่ตรงปริซึมเนี่ย เหมือนกับรู้สึกจะไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวมาดูตั้งแต่เลนส์ก่อนดีกว่านะครับเลนส์ตัวนี้ได้การ ใช้ได้นะครับ ล้างโดยช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับ มันต้องสวยอยู่แล้วล่ะครับ เปิดหน้ากล้องให้ดูก่อน ชิ้นเลนส์เยอะนะครับน้ำหนักดีครับ ตัวนี้เลนส์ เป็น105เลยนะ105 2.5 อีกต่างหาก หน้าชัดหลังละลายกันเลยทีเดียว เห็นไหมเอ่ยนะตามข้อความ ที่หน้าเลนส์เลยนะครับ โอเคครับ กระจก สะท้อนภาพก็ดีนะครับ กระจกรับภาพก็ ดูดีอยู่นะแต่มีปัญหาที่ตัว กะโหลกเท่านั้นนะครับผม สามารถหากะโหลกได้ ตามท้องตลาดทั่วไป ตลาดมือสองนะ เวลาเอากะโหลกออกก็กดปุ่มนี้นะครับพร้อมกับโยก คันตรงนี้ด้วยนะครับ โยก นะครับ จะเห็นว่าปริซึม เป็นไงบ้าง ไม่โอเคเลยนะครับผม ตัว รุ่นเก่าเนี่ยนะเขาก็จะมีแบตเตอรี่ใส่อยู่นะผมว่าตรงนี้แหละคือแบตเตอรี่ ลองถอดดูนิดนึง ใช่แล้วนะครับก็เป็นที่ใส่แบตเตอรี่นะครับ ก็ยังเงาอยู่ ติดแค่ตรงตัวกะโหลกปริซึมนี่แหละครับที่ ไม่โอเคเลย ตัวนี้ สภาพ ก็ดีนะครับ ผมไม่ได้ใช้น้ำยาอะไรเช็ดนะครับใช้ผ้าเช็ดอย่างเดียว ถ้าใช้ ผ้าถ้าใช้น้ำยาเช็ดก็น่าจะดีกว่านี้ ใสเลยนะครับเนี่ยกระจกรับภาพด้านบนเนี่ยสวยเลยนะครับเดี๋ยวผมจะคงจะต้องถ่ายกล้อง หลังให้ดูอีกทีนะ ดูสภาพนี้ไปก่อนเดี๋ยวให้ดูสภาพทั่วไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองระบบอื่นๆดูนะครับ โอเค ด้านในเป็นยังไง มาเปิดดูกัน โอเพ่นชัดเจนเลยนะ สวยเลยนะ แม่เสียดายที่กระโหลกอย่างเดียวเอง ม่านก็มีรอยอยู่บ้างนะครับ ม่านเหมือนเป็นกระดาษยังไงชอบกลเนาะ เวลาใส่นะครับกะโหลกตัวนี้มันจะต้องให้ตรง รูเนี้ยต้องตรงกับตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเซตใหม่ ไม่งั้นมันก็จะ เวลาถ่ายมันก็จะ เวลาเราปรับข้างบนเนี่ยมันจะไม่ตรงกัน โอเค ดังคลิกแล้วนะครับ ก็น่าจะตรงกันแล้ว ผมจะปรับที่ B นะครับ เอาใหม่ ต่อไปก็จะปรับสัก 60 ก็แล้วกันนะครับ โอเค close นะครับ เดี๋ยวมาดูช่องมองกันว่าทำไมมันไม่สวยยังไงที่ผมบอก นี่นะครับที่ผมบอกมันไม่สวย ปริซึมขุ่นเลยนะครับ แต่ตัวเลนส์อ่ะเดี๋ยวผมจะไปลองกล้องอีกตัวให้ นะครับ ยิ่งเวลาส่องไปด้านนอกนะครับ เดี๋ยวผมปรับชัดก่อน คือถ้าเราไม่ติด เรื่องไอ้ตัวปริซึมช่องมองนะ เวลาเรามองมันก็ยังชัดอยู่นะ มันเป็นฝ้าซะเยอะนะครับ ตัวเลนเนี่ยชัดเลย นะครับตัวปริซึมไม่โอเคนะครับ ทีนี้ผมจะ นะมันมากับตัวกล้องตัวนี้นะครับตัวเลนเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน กล้องอีกตัวหนึ่ง ลองกับตัวนี้นะครับ โอ้โห อย่างสวยเลยนะเลนตัวเนี้ยชิ้นเลนก็น่าจะเยอะนะเนี่ยน้ำหนักตัวเลนก็มีมากพอสมควรนะครับ เลนสวยมากอะนะครับ เลนโคตรสวยนะครับ เลนโคตระสวยเลย เลน105เดี๋ยวผมปรับชัดผ่านกล้องดูซิว่ามันใสขนาด ไหนนะครับ ปรับมือเดียวอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ มันใกล้ไปครับสุดแล้วด้วยมันเป็นเลน105เดี๋ยวผมถอยหลังนิดนึง โอ้โห นี่ผมว่าผมปรับชัดผ่าน โทรศัพท์ ได้เลยนะเนี่ยโทรศัพท์ถ่าย กล้องตัวนี้อยู่นะครับ ดูครับ สวยเลยนะครับผม โอเคครับกล้อง Nikon F ตัวนี้นะครับ สภาพโดยทั่วไปก็ถือว่าดีแต่ ตัวปริซึมไม่ดีตัวเลนสายไหมสวยไหม เลนโคตระสวยเลยนะครับเป็นเลน105นะครับ f 2.5 นะครับไม่ต้องกลัวเรื่องหน้าชัดหลังละลายนะครับ กล้องตัวนี้ก็ได้รับการทำความสะอาดจากช่างผู้ชำนาญงานแล้วนะครับผม ครับส่วนท่านกล้องฟิล์มก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ